วันนี้เราจะมาทำขนมเจ๊ะแมะ มันเป็นขนมของสามจังหวัดชายแดนใต้นะเพื่อนๆ มันใช้มันอะ แบบเนี้ย เราได้มาเราใช้แค่สองหัวพอนี่ เอามาปอกเปลือกเลย ปอกเข้าไปแบบเนี้ย ปอกมันเข้าไป เจอมันเป็นแมงดำๆเงี้ย เพื่อนๆตัดทิ้งเลยนะ ตัดทิ้งมันไปเลย ไม่ต้องเอามันไว้เพราะมันจะขมมากๆเลย ขมปี้เลย จะไปเสียดาย ตัดมันทิ้งไปเลย เนี่ยเอาใช้แค่เนี้ย แล้วก็เอามาหั่น หั่นก็ ของเรามันสูตรเร่งด่วนก็ไม่ต้องใหญ่มาก เอาเล็กๆหน่อย มันจะได้สุกเร็วๆไง เรารีบเรารีบ เรามีงานต้องทำอีกเยอะ นี่ประมาณนี้ เอาไปล้างก่อนนะเพื่อนๆ พอหั่นเสร็จแล้วอะ เนี่ยตั้งน้ำเลยให้เดือด พอเดือดปุ๊บใส่มันลงไป ต้มไปเลย ใช้เวลาประมาณสิบห้านาที แล้วก็ลองเอาส้อมจิ้มดูว่าโอเคไหม ถ้ามันนิ่มแบบนี้ใช้ได้ผ่านตักขึ้นเลย ตักขึ้นมาก็ทำการบี้มันเข้าไป บดมันเข้าไป อ๋ออย่าลืมนะ เพื่อนๆต้องตั้งให้มันเย็นสักพักนึงก่อนนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมือเพื่อนๆจะพองนะ บี้มันเข้าไป บี้มันเข้าไป สูตรใครยังไงไม่รู้ แต่ของเราบี้ได้ขนาดนี้แล้ว เราใส่เกลือด้วย เพราะว่าเราต้องการให้มัน มีความเค็มข้างนอก หวานข้างใน มันจะได้ฟินเวลากิน ขยี้มันเข้าไป แล้วใส่ของเราใส่ช้อนชาหนึ่งนะเพื่อนๆเกลือ บี้ขย้ำขยี้ขยี้ขยี้ขย้ำไปเข้าไป พอได้แบบนี้ปุ๊บ แป้งสาลี ยี่ห้ออะไรก็ได้เพื่อน ใส่เข้าไป ประมาณนี้ ประมาณกะเอาอะ ขนาดเนี้ย ขยี้มันเข้าไป ขยี้ขย้ำมันเข้าไป นวดมันเข้าไป นวดมันอีก นวดมันให้เข้ากัน ทั้งแป้งทั้งมันให้มันเข้ากัน ใส่รอบที่สอง เราใส่แป้งแบบเนี้ยประมาณสามรอบเพื่อนๆ แล้วก็เราก็ขยำอย่างเงี้ยจนมันเข้ากันทุกอย่างแล้วอะ เราก็ เอาถุงมาหนึ่งลูก เอามา ปั้นก้อนหนึ่ง หยิบมาก้อนหนึ่ง แล้วก็บี้บี้เบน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 อะ เดี๋ยวเราจะต้องมาใส่ไส้ไง ไส้ของเราไม่ต้องทำอะไรมากเลยเพื่อน น้ำตาลทรายเรานี่แหละ ใส่ไปเลย ไม่ต้องใส่เยอะนะ เดี๋ยวเวลาห่อมันจะห่อไม่มิดไง เวลาทอดเดี๋ยวมันจะปิ้นออกมาแล้วขนมเรามันจะแหวะ ประมาณนี้ หมุนหมุนหมุนกึ่งกึ่งครึ่งครึ่งมันเข้าไป เนี่ยประมาณเนี้ย เดี๋ยวทำให้ดูอีกลูกนึง น้ำตาลใส่ไป เนี่ยเป็นไง แม่สี่เรือน มันจะเป็นประมาณนี้แหละ ถ้าแม่สี่เรือนนั่นนะ เนี่ยประมาณเนี้ย บีบีเบะเบะแปะแปะโป๊ะโป๊ะตรงนู้นตรงนี้กึ่ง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  ประมาณนี้แหละ ใช้ได้ นี่ เป็นไง ประมาณนี้เลย ตั้งเตากระทะมา น้ำมันลง ไม่ต้องเยอะมากเพื่อนมันเปลือง เอาแค่พอดีพอ ประมาณนี้ ลงไปทอดเลย น้ำมันเดือดแล้ว ใส่มันเข้าไป ใส่มันลงไปอีก ใส่มันไปเรื่อยๆ กระทะเราใหญ่พออยู่แล้ว ไม่ต้องกลัว ทอดมันเข้าไปเลยเพื่อนๆ เอาที่ชอบเลย มันจะพองใหญ่ๆบวมขึ้นมา เอาที่เกรียมขนาดไหน เอาที่เพื่อนๆชอบเลย แต่เราเอาประมาณนี้พอ มาแล้ว นี่เลย เดี๋ยวเราจะเฮกให้เพื่อนๆดูว่าข้างในมันเป็นยังไง ประมาณนี้ โอ้โห แต่ว่ามันร้อนมาก อีดอกร้อนจัด โอ้โห มันร้อนจริงๆ มันร้อนมากๆ โอ้โห ประมาณนี้เลยเพื่อนๆ เราจะเฮ